ดีค่ะก็มากับช่องพิมพิงเขาไอ channel นะคะหาได้ไหมอะมะ นี่นะคะพิมนะคะจะมา แจก Robux ค่ะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่า
อืม
Robux คืออะไรนะคะมันนะคะเป็นเหรียญในเกม Roblox นะคะ ก็คือใครที่อยากได้นะคะ ก็มา พิมพ์นะคะว่าอยากได้เพราะอะไรจะไปซื้อตัวหรือว่าอยากได้เพิ่มกำลังนะคะ มาพิมพ์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามนะคะ มากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ชอบพิมพิงเขาที่ channel นะคะ แล้วเดี๋ยวพิมนะคะจะไป เพิ่ม Robux ให้แต่ละคนเลยนะคะ จะมีแจกรางวัลนะคะ
ไม่ลืมเสีย แอง
จะมาประกาศผล นะคะ ในวันที่ 24 ใช่ไหม
มีนา
24 มีนาคมนะคะ
2 วัน
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ แล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ ก็อย่าลืมใส่ชื่อหรือว่าใส่บ้านใน Roblox นะคะ พิมพ์นะคะจะได้ไปเอานะคะ แล้วก็ไปวางไว้ให้หน้าบ้านนะคะ บ๊ายบาย